ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง ExploreU นะครับ ใน EP นี้เรามีแบบทดสอบจิตวิทยามาให้กับคุณผู้ฟังได้ร่วมกันทำอีกแล้วนะครับ มันเป็นแบบทดสอบที่จะทำให้คุณได้ค้นพบความฉลาดในตัวคุณครับ กับทฤษฎีว่าด้วยเรื่องความฉลาดหลายด้าน Multiple Intelligence ที่พัฒนาโดยคุณ Howard Gardner นักจิตวิทยาชื่อดัง และเคยกล่าวไว้ว่า ความฉลาดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านคณิตศาสตร์หรือภาษา แต่มีหลายด้านที่แต่ละคนอาจถนัดแตกต่างกันไปครับ บททดสอบนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนำศักยภาพที่มีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยผมจะมีทั้งหมด 4 ข้อ 4 คำถาม จะคล้ายๆกับ EP ก่อนที่เราเคยทำกันไป โดยคำตอบของคุณผู้ฟังไม่ใช่แค่การรวบรวมคะแนนนะครับ แต่จะเป็นการตอบคำถามและรวบรวมภายในใจครับ จะมีอักษรทั้งหมด 4 ตัวอักษรมี 4 ช้อยนะครับ ช้อยเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ A ถึง D dog นะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ฟังได้คำตอบ 2 ช้อยที่เท่าๆกันแล้ว ก็แปลว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีความฉลาดทั้ง 2 ด้านผสมอยู่ในตัวของคุณเลย และตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราลองไปตอบคำถามเหล่านี้กันดูครับ คำถามที่ 1 ครับ เมื่อคุณพบปัญหาที่ยาก คุณมักจะรับมือยังไง ข้อ A คิดอย่างรอบคอบและวิเคราะห์ทุกแง่มุมก่อนลงมือ ข้อ B มองหาทางสร้างสรรค์หรือวิธีใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหา ข้อ C ถามความคิดเห็นจากผู้อื่น หรือขอความช่วยเหลือจากทีม ข้อ D ใช้สัญชาตญาณและพยายามสงบใจเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดครับ มาถึงคำถามข้อที่ 2 ครับ คุณรู้สึกสนุกที่สุดเมื่อได้ทำอะไร ข้อ A เล่นเกมที่ท้าทายความคิด เช่น เกมปริศนาหรือซูโดกุ ข้อ B ทำงานศิลปะวาดรูปหรือฟังเพลง ข้อ C ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ เช่น การจัดงานหรืองานอาสาสมัครครับ ข้อ D นั่งคนเดียวเงียบๆเพื่ออ่านหนังสือหรือทบทวนชีวิตที่ผ่านมา คำถามข้อที่ 3 ครับ เมื่อคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต คุณใช้วิธีไหน ข้อ A คุณคิดคำนวณข้อดีและข้อเสียอย่างรอบคอบ ข้อ B จินตนาการถึงผลลัพธ์ในอนาคต ข้อ C ปรึกษาคนใกล้ชิดเพื่อหาคำแนะนำ และข้อ D ฟังเสียงภายในตัวเองและทำตามความรู้สึก และคำถามข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 4 สถานการณ์ใดต่อไปนี้บ่งชี้ว่าคุณอยู่ในโซนแห่งความสุขของตัวเอง ข้อ A เมื่อคุณแก้โจทย์ยากๆได้สำเร็จ ข้อ B เมื่อคุณสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆที่ทำให้คุณภูมิใจ ข้อ C เมื่อคุณช่วยเหลือใครบางคนและทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ข้อ D เมื่อคุณค้นพบสิ่งสำคัญเกี่ยวกับตัวเอง หรือเข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 4 คำถามที่ผมถามไปก่อนหน้านี้ คุณผู้ฟังลองค่อยๆคิดตามและค่อยๆตอบได้นะครับ หากใครฟังไม่ทัน ให้ลองย้อนกลับไปแล้วก็ลองพอสถึงคำถามและก็ลองตอบในใจตัวเองดูนะครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่รวบรวมคำตอบมาแล้ว เรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าคุณน่าจะเป็นคนฉลาดแบบไหนกันแน่ สำหรับคนที่ตอบได้ A เป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ครับ คุณมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่ดีเยี่ยม ชอบใช้เหตุผลและหลักการในการตัดสินใจ คุณมักจะสนุกกับปัญหาทางคณิตศาสตร์หรือเกมปริศนาครับ และมีความเข้าใจในระบบซับซ้อนได้ดี อันนี้ตรงหรือเปล่า มาดูลักษณะเด่นกันครับ คิดเป็นเหตุเป็นผล เข้าใจลำดับขั้นตอน ชอบหาคำตอบที่ชัดเจน แล้วคุณทำอาชีพลักษณะเหล่านี้หรือเปล่าครับ นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร นักวิเคราะห์ข้อมูล โปรแกรมเมอร์ อาชีพเหล่านี้นะครับ เป็นอาชีพที่อาจจะเหมาะกับคนที่ได้ผลลัพธ์ที่ A เป็นส่วนใหญ่นะครับ ลองมาคิดดูนะครับว่าตรงกับคุณหรือเปล่า ส่วนคุณผู้ฟังถ้าเกิดได้คำตอบข้อ B เป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง และมองเห็นความงามในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คุณอาจจะชอบศิลปะ ดนตรี หรือมีความสามารถในการออกแบบสิ่งใหม่ๆ เพราะคุณคือคนที่มีความฉลาดทางด้านความคิดสร้างสรรค์และศิลปะครับ ลักษณะเด่นของคุณเนี่ยจะมีจินตนาการที่กว้างไกล เข้าใจมิติ และองค์ประกอบของภาพและเสียงได้ดีครับ อาชีพที่เหมาะกับคนที่มีความฉลาดด้านนี้นะครับ ศิลปิน นักออกแบบ นักแต่งเพลง สถาปนิก หรือนักสร้างภาพยนตร์นั่นเองครับ และถ้าเกิดคุณผู้ฟังได้คำตอบที่เป็น C เป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณมีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น คุณเก่งในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีความเห็นอกเห็นใจ และทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความฉลาดของคุณก็คือ ความฉลาดทางด้านมนุษยสัมพันธ์ครับ ลักษณะเด่นเนี่ย คุณน่าจะมีทักษะในการสื่อสารและการโน้มน้าวใจที่เก่งใช่ไหมครับ เข้าใจอารมณ์ผู้อื่นใช่ไหมครับ อาชีพที่เหมาะกับคุณอาจจะเป็นนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ ครู นักประชาสัมพันธ์ ผู้จัดการ หรือแม้แต่เซลล์นั่นเองครับ มาถึงความฉลาดข้อสุดท้ายนะครับ ความฉลาดทางด้านการเข้าใจตัวเองครับ หากคุณตอบได้ D Dog เป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณมีความสามารถในการเข้าใจอารมณ์และความคิดของตัวเอง ชอบสำรวจจิตใจและทบทวนตัวเองเป็นประจำ คุณมักเป็นคนที่เงียบขรึม แต่ข้างในเนี่ยมีพลังอยู่มากมายครับ ลักษณะเด่นของคุณเนี่ยเข้าใจแรงจูงใจของตัวเอง ชอบพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นถูกไหมครับ คนที่มีความฉลาดทางด้านนี้ เหมาะกับอาชีพนักเขียน นักปรัชญา โค้ชชีวิต นักวิจัย นักบำบัด สรุปนะครับ การรู้จักความฉลาดหลายด้านของตัวเองเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นว่าคุณมีความสามารถและจุดแข็งที่แตกต่างกัน และไม่มีความฉลาดแบบใดที่ดีกว่าแบบอื่นครับ ทุกคนมีศักยภาพในด้านต่างๆ ที่สามารถพัฒนาได้ เพียงแต่ต้องรู้ว่าตัวเองน่ะถนัดด้านไหน และสนใจด้านไหนเป็นพิเศษ การเข้าใจว่าคุณมีความฉลาดและโดดเด่นด้านไหน จะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะได้ตรงจุด เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น และถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมมากดไลค์ กดติดตาม หรือเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ